ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทางกองทัพบกก็มีการลำเลียงทหารที่ได้รับบาดเจ็บนะคะจากโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์เนี่ยขออภัยจังหวัดบุรีรัมย์เข้ามายังโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยมีรายงานว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะมีการลำเลียงทหารกล้าที่ชายแดนค่ะสี่นายที่ได้รับบาดเจ็บนะคะออกมาจากโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดบุรีรัมย์นำส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะโดยเดินทางจากเอ่อเครื่องบินนะคะที่กองทัพบกมาลงที่บนหกดอนเมืองโดยเครื่องก็ลำเลียงมานะคะทหารทั้งสี่นายที่บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ